ก็นะครับก็อย่าแปลกใจครับว่าทำไมผมใส่แว่นนะครับพอดีช่วงนี้ผมอ่านหนังสือเยอะพอสมควรเลยก็นั่นแหละครับเปลี่ยนลุคกันสักคลิปก็ไม่น่าเสียหายอะไรนะครับก็นะครับในวันนี้นะครับก็เรียกได้ว่าเรามาทำคลิป unboxing กันอีกเช่นเคยนะครับและแน่นอนครับว่า product ที่เราจะมา unboxing และรีวิวในวันนี้นะครับก็เรียกได้ว่าค่อนข้างเป็น rare item สุดๆเลยนั่นเองครับเรียกได้ว่าเปิด pre-order ปุ๊บหมดปั๊บเลยนั่นเองครับซึ่งแน่นอนว่า product ชิ้นนั้นก็คือ yugioh Prismatic Art Collection นั่นเองนะครับอืมซึ่งแน่นอนว่าอันนี้เป็นซอง booster นั่นเองนะครับซึ่งมีอยู่ สิบห้า ซองด้วยกันซึ่งเราจะมีโอกาสได้การ์ดระดับ Prismatic Secret Rare ถึง หนึ่ง ใบนะครับต่อบล็อกเล็กๆบล็อกนี้ใช่ครับต่อบล็อกบล็อกเล็กๆบล็อกนี้นั่นเองครับเรียกว่าอืม ก็คุ้มอยู่นะและแน่นอนครับว่าบล็อกนี้นะครับก็เต็มไปด้วยการ์ดที่เรียกได้ว่าน่าสนใจมากมายนะครับทั้งเป็น art version ใหม่รวมถึง art version เก่าด้วยคละๆกันไปนั่นเองนะครับและแน่นอนว่าหนึ่งในนั้นก็มี monster card ที่เรียกได้ว่าเป็น monster card ที่อยู่ในดวงใจของผมมาตลอดกาลเลยซึ่งการ์ดใบนั้นก็คือคูริโบและก็ฮาเนะคูริโบนั่นเองนะครับและนั่นคือเหตุผลที่ผมซื้อมา unboxing ในวันนี้นั่นเองครับอ่ะกลับไปเมื่อกี้ที่ผมพูดไปตอนต้นนะครับว่าไอ้เจ้าชุดนี้เนี่ยมัน pre-order ยากขนาดที่เรียกได้ว่าเปิด pre ปุ๊บหมดปั๊บและผม pre มาได้ไงกันเหรอครับ ง่ายนิดเดียวครับแน่นอนว่าผมเองก็ต้องมีสหายคู่ใจที่ว่าเวลาผมมีปัญหาเนี่ยก็เรียกได้ว่ามันเปิด pre ขึ้นมาทันทีเลยครับซึ่งร้านร้านนั้นก็คือร้าน GH Card Game นั่นเองนะครับพอผมรู้ว่า Prismatic Art Collection เนี่ยมีคูริโบกับ ฮาเนะคูริโบซึ่งเป็น monster ตัวโปรดของผมร้าน GH Card Game ก็ทำการจัดหา Prismatic Art Collection ให้ผมได้ถึง หนึ่ง กล่องมาให้ผมเลยนั่นเองนะครับผมบอกกันนะครับว่าผมจ่ายนะครับผมไม่ใช่ว่าผมได้มาฟรีนะครับผมจ่ายนะครับแต่ว่าผมได้มาในราคาพิเศษหน่อยรอบนี้เพราะว่าผมนั้นก็ช่วยโปรโมทให้ร้านเขาด้วยแหละก็เลยได้มาในราคาที่ถูกกว่าราคา original มันนิดนึงย้ำนะครับนิดนึงแต่ก็อย่างน้อยก็เขาก็ลดให้แล้วกันนะครับนั่นแหละครับเรียกได้ว่า มันน่าตื่นเต้นไหมที่ว่าเราจะได้แกะเจ้าชุดชุดนี้กันก็บอกตามตรงเลยว่าตื่นเต้นมากครับว่ามันเป็นเหมือนกับการรู้เลยครับว่าเราจะได้ Prismatic Secret Rare ใบไหนรวมถึงลุ้นว่าเราจะได้ art เก่าหรือ art ใหม่ของการ์ดใบไหนด้วยนั่นเองนะครับ ก็ เรามาลุ้นกันเลยแล้วกันนะครับว่าเราจะได้อะไรกัน อ่าโอเคนะครับตอนนี้เราก็มาสู่ช่วง unboxing กันแล้วนั่นเองนะครับนี่นะครับ Prismatic Art Collection นะครับเนี่ยตัวหน้า art เนี่ยค่อนข้างสวยงามนะครับเพราะก็มี unit ที่หลายๆคนคุ้นเคยกันนั่นเองนะครับอย่างเช่นเจ้า Invoker Kuribo Blue D Red Eyes ไอ พี Masquerena ที่คิดว่าพอมาทำชุดนี้น่าจะเรียกได้ว่าราคา แพงสุดๆไปเลย Charmer นะครับแล้วก็ Black Magician Fusion นะครับหรือและก็รวมถึงอุระระด้วยเองครับด้านข้างก็ยังมีอีกนะครับก็ยังมี unit ที่คุ้นหน้าคุ้นตาหลายๆคนมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็น Hope Stardust Dragon Cyber Dragon Infinity Oz Eye Pendulum Dragon นะครับอ่ะมาดูอีกข้างหนึ่งบ้าง อีกข้างหนึงก็มี Cyber End Black Magician Firewall Neos แล้วก็ Decode Talker นะครับ แต่ Decode Talker โดนป้ายมอกของ Kid and Kid ปิดนั่นเองนะครับ แล้วก็ Hane Kuribo ด้วย Hane Kuribo อยู่ตรงนี้นะครับอ่า และแน่นอนครับว่าด้านหลังนะครับก็มีระบุไว้เลยนะครับว่าไม่เหมาะสำหรับเด็กอายุ สาม ขวบนั่นเองนะครับนี่มีเขียนไว้อยู่ แล้วก็แน่นอนครับว่านี่ก็มีลิงก์ของ Yu-Gi-Oh! Neuron ด้วยนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นเรามาแกะซีลกันเลยแล้วกันนะครับท่านผู้ชมโอเค แกะอย่างระมัดระวังนะครับ เพราะว่าเราต้องเอาไปถ่ายคลิป เรียบร้อยครับโหเดี๋ยว คือยอมรับนะครับว่าบล็อกเนี้ย booster box เนี้ยทำออกมาค่อนข้างสวยนะครับ แล้วเนี่ยพอผมแกะออกมาแล้วเนี่ยก็ยิ่งทำให้ผมรู้สึกว่ามันสวยมากกว่าเดิมอีกนะครับ เพราะว่าดูสิครับท่านผู้ชม เรียกได้ว่ามันระริบระยับ พูดยากจริง ระยิบระยับ เออใช่ระยิบระยับ แสดงถึงความระยิบระยับที่ค่อนข้างสวยงามมากเลยนั่นเองนะครับนี่ ทั้งหมดนี่ครับก็อืมสวยงามจริงๆ เรามาดูซองข้างในกันดีกว่า ผมเชื่อว่าซองข้างในมันน่าจะสวยกว่าเดิมนะครับอ่ะอึ๊บ นี่อ่ะ อึชอึชอึชโอ้เฮ้ย ก็นะครับ มีซองมาให้ทั้งหมด สิบห้า ซองนะครับ หนึ่งในนั้นจะมีซองใดซองหนึ่งที่มีเจ้า Prismatic Secret Rare นั่นเองครับ แต่ว่านี่ครับ ให้ท่านผู้ชมดูสักซองหนึ่งก่อน คือซองเหมือนตัวหน้ากล่องเลยครับ แต่ว่ายอมรับเลยว่าชุดคอลเลกชันชุดนี้ออกแบบมาได้ค่อนข้างสวยงามมากเลยนะครับ ก็นี่ครับ เรียกว่าซองนั้นสวยงามนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเราจะมาแกะกันให้ครบทั้งหมด สิบห้า ซองกันเลยแล้วกันนะครับ มาเรามาแกะกันเลย อ่ามาซองที่หนึ่งครับ เหตุผลที่ว่าผมแกะด้านหลังการ์ดนะครับ เพราะว่ามันจะได้เห็นด้านหน้าชัดๆนะครับ เพราะว่าคนจะไม่ได้โฟกัสที่ด้านหลังแล้ว ทีนี้เวลาผมถ่ายคลิปโบนัสวิดีโอของคลิป Prismatic Art Collection เนี่ยก็จะได้มีรูปซองโปรโมทด้วยนั่นเองนะครับ มาเรามาดูกันทีละใบกันเลยดีกว่า ใบแรกนะครับก็เป็นโฮปนะครับ โอ้รอบนี้ normal parallel นี่ออกมาแบบมันสวยเหมือนกันนะโฮปนะครับเป็น normal parallel นะครับ แล้วก็อันนี้ Chaos Dragon Leviathan มั้งถ้าผมจำไม่ผิดเป็น normal parallel rare เหมือนกัน แล้วก็นี่ครับ Trade In ครับ การ์ดในตำนานนะครับ Trade In เรียกได้ว่ามันก็ออกแบบมาได้แพงอยู่นะ ออกมาเป็น normal parallel rare ครับ แล้วก็ Secret Rare นะครับ อืมใบนี้ ผมจำชื่อไม่ได้ แต่เรียกได้ว่า Secret Rare รอบนี้ทำสวยนะครับเนี่ยดูท่านผู้ชมดู อ่าครับซองที่สองนะครับ แต่ยอมรับเลยนะครับว่าซองรอบนี้เนี่ยเรียกได้ว่าแกะออกมาง่ายกว่า God Box นะครับ God Box นี่กว่าจะแกะได้นี่ลำบากพอตัวอ่ะใบที่สองครับนี่ครับ Cyber End Dragon นะครับเป็น Normal Parallel Rare อันนี้น่าจะเป็นของ Hope นะครับ Support Hope ก็เป็น Normal Parallel Rare เหมือนกันอ่า Blue D ครับ Blue D เป็น Ultra Rare นั่นเองนะครับ ก็ สวยงามนะ สวยงามอยู่ และใบสุดท้ายครับ โอ้ ใบนี้ผมไม่รู้ชื่อนะครับ แต่ยอมรับนะครับว่า Secret Rare ของชุด Prismatic Art Collection ชุดนี้เรียกได้ว่าสวยงามสุดๆไปเลยนั่นเองครับเนี่ยดูครับท่านผู้ชมซองที่ สาม ครับ ชึบ Starlight Road นั่นเองครับ normal parallel ใบนี้น่าจะของ Sky Striker เป็น normal parallel rare เหมือนกัน นี่เป็น Dark Magician Black Magician เอ๊ะเดี๋ยว อ๋อ นี่เป็นซูเปอร์ครับ เป็นซูเปอร์ นี่เป็นซูเปอร์ อืม สวยงาม และใบสุดท้ายครับ เป็นอูซังิแบบ Secret Rare นั่นเองนะครับ ก็ อืม สวยงาม สวยงามมากจริงๆ ตั้งแต่เปิดมาเนี่ยมี art ใหม่แค่ซองแรกครับ ก็ตัวนี้ครับที่เราได้มานะครับ แล้วก็ที่เหลือนี่ก็อ๋อเดี๋ยว Trade In Trade In ก็เป็น super rare นะครับ ผมเพิ่งสังเกตมาเมื่อกี้ เนี่ย Trade In ก็เป็น super rare เหมือนกันครับ อืม ซองที่สี่ครับ อ่ะใบนี้ครับ ใบนี้น่าจะเป็น art original ครับ ส่วนนี้น่าจะเป็น art ใหม่นะครับ ก็ ก็สวยเหมือนกันนะ แต่อันนี้เป็น normal แต่อันเนี้ยเป็น normal parallel rare ครับ มา Decode Talker ครับ ต่อไป Decode Talker เป็น normal parallel rare นั่นเองนะครับ อันนี้น้องผีครับ น้องผี อืม สวยงาม เฮ้ย เมื่อกี้ เดี๋ยว พี เอส อาร์ เหรอ เฮ้ย เปิดมาเจอ พี เอส อาร์ เลยครับ เรามาลุ้นกันว่าเราจะได้อะไรครับ ถ้าเกิดได้ ไอ พี เนี่ยก็เรียกได้ว่าแพงหูฉีดเลยนะครับ มา หนึ่ง สองสาม เออ เราได้ Decode Talker มาอีกใบครับ เป็น พี เอส อาร์ นั่นเองนะครับ ก็ไม่เสียดายนะ แต่ว่า อืม แต่ผมก็อยากได้ใบอื่นมากกว่านะครับ ที่ว่าเป็น พี เอส อาร์ นะครับ ไม่เป็นไรครับ เราเปิดมาสี่ซองก็ได้เจอ พี เอส อาร์ แล้วก็จริงนะครับ แต่ว่าเรายังมีอีกประมาณเกือบ สิบเอ็ด ซองให้ลุ้นกันนั่นเองนะครับ ว่าจะมีการ์ดใบไหนที่ผมต้องการหรือเปล่า โดยเฉพาะคูริโบกับฮาเนคูริโบนั่นเองครับ อย่างน้อยขอเป็น Secret Rare ก็พอนั่นเองครับ เรามาลุ้นกันเลยแล้วกันนะครับ ซองที่ห้าครับ ชึบ อ่า น้องผีอีกใบครับ น้องผีอีกใบ น้องผีอีกใบ น้องผีอีกใบมาแล้ว Stardust Dragon ครับ น่าเสียดายจริงๆครับที่ว่ามันเป็นแค่ normal parallel นะครับ อื้อหือ เสียดายมาก ใบต่อมาครับ อ่า ใบนี้เป็น Ultra นะครับ และใบสุดท้าย เมื่อกี้ผมเห็นมันมอนปกติแวบๆนะ โอ้ Red Eye Black Dragon แบบ Art Original ครับ แต่ว่าเป็น Secret นะครับ เฮ้ย แต่ว่า Secret รอบนี้ก็สวยนะ อันนี้ อันนี้ผมพูดสามรอบนะ แต่ว่ามันยอมรับว่าสวยจริงครับ ดูสิครับ การฟลอยที่วิบวับของมันเนี่ย สวยงาม Red Eye นะครับ Secret Rare นะครับ Original ไม่ใช่ พี เอส อาร์ นะครับ เสียดายมาก เศร้า สองที่หก ชึบ Black Magician เป็น normal parallel นะครับ น้องผีอีกแล้ว โอ้โห น้องผีมาสองใบติดเลยอะน้องผีเป็น normal parallel เช่นเดียวกันครับ แล้วก็ใบที่สาม Destiny Fusion นะครับ เอ๊ะ หรือ Fusion Destiny วะ เออ Fusion Destiny ก็เป็น Support Hero นะครับ ก็โดยรวมก็ถือว่าสวยอยู่ และใบสุดท้ายครับ น้องผีนะครับ เหล่าตระกูลผี Hand Trap นี่โผล่มาเยอะเหมือนกันเนี่ย เป็น Secret นะครับ สวยงาม สวยงาม นี่ผมตื่นเต้นมาเลยว่าผมจะได้อุราระหรือเปล่าเนี่ย มา ซองที่เจ็ดครับ มา Cyber Dragon นะครับชุบใบนี้อีกแล้วเหรอ โอ้ใบนี้มาบ่อยเหมือนกันนะเนี่ย มา สาม ใบละ ใบต่อมาครับ Airman ครับ เป็นซูเปอร์ใช่ใช่เป็นซูเปอร์นะครับ Airman เป็นซูเปอร์ และใบสุดท้ายครับ ก็เป็น Borrel Sword Dragon เป็น Secret Rare นั่นเองนะครับ ซองที่ แปด ครับ ตึ๊บ Cyber Dragon ครับ เป็น normal parallel ครับ อันนี้ Emergency อะไรสักอย่างนะ ผมจำชื่อไม่ได้ ขออภัยด้วยนะครับ แต่ว่าเป็น normal parallel ครับ ต่อมา Firewall Dragon นะครับ เป็น Firewall Dragon ที่มีแก้ text errata เรียบร้อยแล้ว เป็นระดับ super ครับ ใบสุดท้ายคือ Invocation เป็น Secret นั่นเองนะครับซองที่ เก้า On Ice Pendulum Dragon นะครับ เป็น Art Original นะ Magic Navigation อันนี้ก็ Art Original เหมือนกันครับ แล้วก็ ไอ พี Masquerena เป็น ยู อาร์ ครับ Ultra Rare ครับ โอ้โห เสียดายเหมือนกันนะถ้าเกิดมันออก Prismatic Secret Rare นี่ผมเตรียมแบบแจกคนดูเลยครับ แจกคนดูจริงๆนะอันนี้อันนี้ผมไม่ได้โม้นะครับ ของแพงต้องแจกคนดูครับ ส่วนของถูกๆเราเก็บไว้เองครับ นะครับ ก็เป็น Ultra Rare นั่นเองนะครับ สวยงามจริงๆ และใบสุดท้ายก็คือ Aleister นะครับ เป็น Secret นะครับ และแถมเป็น art ใหม่ด้วยนั่นเองนะครับ เฮ้ย คือ art ใหม่ก็สวยอยู่นะ มองในมุมผมอะซองที่ สิบ ครับคูริโบยังไม่ออกมาเลยลูกพ่อคูริโบออกมาเป็นอะไรก็ได้ ออกมาเถอะคูริโบเอ๋ย อันนี้เป็น tour guide ครับ tour guide ผมจำชื่อไม่ได้ เรียก tour guide นี่แหละ Cyber End Dragon โอ้โหใหม่ละใหม่ละใบที่ สาม ครับ อุซังิครับ แต่เป็นอุซังิแบบ super rare นะครับ ก็ อืม สวยงามอยู่ สวยงามอยู่นะครับ สวยงามอยู่ และใบสุดท้ายครับ เป็น Blue D แบบ Secret Rare นั่นเองนะครับ เอ้ย คูริโบ คูริโบเอ้ยสองที่สิบเอ็ดสองที่สิบเอ็ดมามามา Emergency Call ครับ Emergency Call Decode Talker สามใบแล้วสามใบแล้วนะ Decode Talker ใบที่ สาม ครับ Terraforming ครับ Terraforming แล้วก็ใบสุดท้ายก็ อ๋อ เดี๋ยวเดี๋ยวตกใจเมื่อกี้ตกพอดีผมไม่เห็นฟอยล์วิบวับของ Trade In นะครับ แต่มันเป็น Trade In Secret Rare นะครับ แต่ว่านั่นแหละ คือบอกตามตรงเลยว่ามันลาย Secret อันนี้มันไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะครับ ไม่เหมือนกับหลายซองที่เปิดมาครับ ก็นั่นแหละ ก็ Trade In Secret Rare ครับ มาซองที่ สิบเอ็ด มาคูริโบยังไม่ออกเลย ออก Secret เถอะคูริโบเอ๋ย ออก Secret ให้พ่อเถอะนะคูริโบ please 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 คูริโบคูริโบใบแรกครับ โฮปอีกแล้ว โอ้ยโฮปโฮปโฮปใบที่ สอง อันนี้ของ Pendulum นะครับ Arc ไฟ ใบที่ สาม ครับ Charmer ครับ เป็น Ultra นะครับ ก็สวยงามสวยงาม และใบสุดท้ายครับ Secret ครับ เป็นธาตุน้ำเป็นอะไรอ๋อเป็นน้องผีอะไรนะครับ น้องผี hand trap ของเรานั่นเองครับซองที่ สิบสาม แล้วคริโบคริโบคริโบมาเถอะ Chaos Dragon ครับ Red Eyes Fusion ครับใบที่ สาม ครับ Aleister ครับ เป็น Ultra นะครับ Aleister เป็น Ultra Rare นะครับ และใบสุดท้ายครับ เมื่อกี้ผมเห็น Fusion แวบๆพอเดาได้อยู่แหละหนึ่ง สองสามว่าแล้วเชียวครับ เป็น Magician Girl Art Original แบบ Secret Rare นั่นเองครับเฮ้ย เอาจริงๆ หลายคนอาจจะมองว่ามันเริ่มเกลือนะครับ แต่ว่าโดยรวมผมก็มองว่าเกลืออยู่แล้วแหละ เพราะว่าผมไม่ได้คูริโบนั่นเองครับสองที่สิบสี่ครับ โอ้คูริโบยังไม่ออกมาสักใบเลยคูริโบเอ้ยคูริโบ ฟึบ Black Magician Normal อีกแล้ว ชึบ ของ Sky Striker อีกแล้วใบซับ ฮารุอุระระครับ ในที่สุดก็ออกมาสักทีนะครับฮารุอุระระไปที่เรียกได้ว่าเป็น hand trap สามัญของทุกคนนั่นเองนะครับลูกรักของทุกคนนั่นเองครับเรียกได้ว่าเป็นน้องเหม่งที่ไม่ไม่ว่าใครก็รักและก็ใส่ใน deck ไม่ว่าจะระดับไหนก็ตามนะครับ นี่ก็โผล่มาแล้วครับเป็นซูเปอร์นะครับใบสุดท้าย Odd Eye Pendulum Dragon แบบ Secret นั่นเองนะครับสองสุดท้ายแล้วคูริโบเอ๋ย please คูริโบคูริโบออกมาเถอะลูกพ่อคูริโบเอ๋ยคูริโบคูริโบคูริโบออกมา please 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 ชึบ อีฮีโร่เนออสครับ สองที่สอง Stardust Dragon ครับ อันที่สาม Sky Striker ครับ เป็นซูเปอร์ แล้วก็สุดท้าย โอ้เฮ้ย ไม่เลยออกสักทีเว้ย ออกสักที โอ้ออกสักที นี่ครับ โอ้โอ้ สิ่งที่ผมได้มาครับเรียกได้ว่า ภูมิใจมากเลยครับ ซึ่งใบนั้นก็คือฮาเนะคุริโบ art ใหม่ แถมยังเป็น Secret Rare ด้วยครับ เฮ้ย อันนี้อันนี้ผมลองขยับให้ดูนะครับ คือ เป็น foil Secret Rare ที่เรียกได้ว่าสวยมาก แล้วก็เข้ากับฮาเนะคุริโบมาก อันนี้ผมไม่ได้อวยนะ ถึงแม้มันจะเป็นการ์ด monster ที่ผมชอบที่สุดก็เถอะครับ แต่นี่แหละครับ ฮาเนะคุริโบ สวยมาก สวยมาก อ่ะและนี่นะครับก็คือทั้งหมด สิบห้า ซองที่ผมเปิดนะครับ เรียกได้ว่าเดี๋ยวก่อนอื่นเลยเรามาดมเจ้าฮาเนะคริโบกันก่อนเลยแล้วกันนะครับ โอ้ บอกตามตรงเลยครับ ว่าฮาเนคริโบรอบนี้นี่กลิ่นหอมมากครับ ผมเชื่อว่าการ์ดทุกใบเนี่ยกลิ่นเหมือนกันหมดเลยครับ ลองดมดูอืม อืมเฮ้ยกลิ่นหอมเหมือนกันหมดนะกลิ่นหอมเหมือนกันหมดนะ แต่ว่านั่นแหละครับฮาเนคริโบแบบ Secret Rare นะครับ เรียกได้ว่าถึงแม้มันจะไม่ใช่ พี เอส อาร์ ก็เถอะ แต่ว่า โดยรวมถือว่าคุ้มค่ามากเลยครับที่ได้มันมาครอบครองนะครับ ก็ฮาเนคริโบแบบ Secret Rare นั่นเองครับ สวยงามจริงๆ โดยรวมนะครับความรู้สึกของผมอะเหรอ ผมมองเลยว่า Prismatic Art Collection รอบนี้ผมถือว่าเปิดและคุ้มค่าเลยนะครับ เพียงเพราะว่าได้เจ้า ฮาเนคริโบแบบ Secret Rare ที่ผมอยากได้มานานแสนนานนะครับ ในที่สุดก็ได้มาครอบครองสักทีนะครับ เรียกว่าเกือบน้ำตาไหลนะที่ว่าได้มันมาครอบครองเนี่ย เพราะว่าฮาเนคริโบเป็นหนึ่งใน unit ที่ว่าผมชอบมากที่สุดตัวหนึ่งเลยนั่นเองครับ ถึงแม้ว่าชุดนี้ผมจะยอมรับเลยว่าเปิดมาก็เกือบเกือบเกลือนะครับ เพราะว่า Prismatic Secret Rare น่ะมันออกเป็น Decode Talker แต่ก็ไม่น่าเสียดายเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าโดยรวมนะครับ เปิดมาพอสังเขปเนี่ยเรียกได้ว่าค่อนข้างชอบมากๆเลยนะครับ เกี่ยวกับ Prismatic Art Collection ชุดนี้ เพราะว่ารวมถึงดีไซน์กล่องซอง และรวมถึงกับระดับความหายากต่างๆ ที่เรียกได้ว่าเคลือบออกมาได้อย่างสวยงามสุดๆไปเลย โดยส่วนตัวผมถือว่าชุดนี้โคนามิทำออกมาได้ดีเลยนั่นเองนะครับ โดยรวมนะครับเพื่อรวมถึงกลิ่นการ์ดที่ผมได้ดมไปด้วยกับ รวมถึงคุณภาพงานต่างๆ ตั้งแต่ผมเปิดมา สิบห้า ซองเนี่ยผมขอให้ Prismatic Art Collection อยู่ที่ เก้า เต็ม สิบ เท่ากับ God Box เลยนั่นเองนะครับ ด้วยตัวกล่องที่ออกแบบดีไซน์มาให้สวยงามที่ทำให้ผมรู้สึกอยากจะเก็บมาประดับฝาบ้านแล้ว การ์ดระดับต่างๆ ทั้ง Super Ultra Normal และรวมถึง Secret Rare แล้วก็ พี เอส อาร์ หรือ Prismatic Secret Rare เนี่ยก็ออกแบบมาได้ค่อนข้างสวยงามสุดๆ ไปเลยนั่นเองนะครับ ก็สำหรับวันนี้ลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย